อ้าวแนะนำตัวเลยครับผม
สวัสดีครับ บินลาดิน ส.พูลสวัสดิ์ครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับ
ปากช่างปากครั้งแรกเป็นไงเมื่อกี้
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
เกินไปหนึ่งปอนด์นะคุมมากี่โลยี่สิบสามตอนนี้
ครับ ประมาณสามสี่โลได้ครับ
อ่าเราซ้อมอยู่ที่
แสงมรกตครับ
ผู้บังคับซ้อมมีใครบ้างครับ
มีฉัตรพลอย มีเพชรพญาไทมี
ครับ
สุขสวัสดิ์ครับ
ครับเก็บตัวมากี่วันเนี่ย
แล้วก็ ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ล่าสุดเราไปชกที่ไหนมา
ชกอยู่วิถีอ้อมน้อยครับ
อ่าเป็นไงวันนั้นแพ้ใครนะ
ก็แพ้ครับ แพ้การชัยครับ
แพ้การชัยวันนี้กลับมาที่นี่เจอกับ
เจอกับ
หยกมรกต
หยกมรกตครับ
เคยเจอไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเจอได้ดูเทปดูฟอร์มเข้ามาแล้วเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ครับ เขามีแข้งซ้ายครับ
วันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็น่าจะต้นๆก็เต็มที่มือเขาครับ
เออก็เดี๋ยวถึงเกมปลายเมื่อไหร่เสร็จเราแน่
ครับ
แล้วเราน้ำหนักนี้บีบไม่เยอะ
ก็ได้ครับสบายๆครับ
ไปไปปลายไม่น่าหมดนะ อ่ะนะครับอายุอะไรแล้วครับ
ยี่สิบสี่ครับ
ผลจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วเนี่ย
ประมาณหกสิบครึ่งครับ
พื้นเพเป็นมวย
เข่าครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบสี่ครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ร้อยกว่าได้ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องช่วยเชียร์ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคขอโชคดีครับ